ประวัติ ว.วชิรเมธี ดีกรีไม่ธรรมดา เจ้าของเปรียญธรรม 9 ประโยค จากเด็กใฝ่ธรรมสู่พระนักคิดนักเขียน ผู้เปลี่ยนธรรมะให้เข้าถึงง่าย ลูกศิษย์ดาราดังเพียบ ไม่แปลกใจทำไมคนส่วนมากศรัทธามากขนาดนี้ แต่ทว่าก็ยังมีคนอีกไม่น้อยที่ยังเคลือบแคลงคาใจในตัวท่าน โดยล่าสุดแพรรี่ไพวันได้ออกมาพูดว่าเปรียญ9เท่ากัน มาดีเบตกันไหม ท่านต้องยอมรับความจริงบ้าง ไม่ต้องสำบัดสำนวน ไปโหนกระแสกับดิฉันก็ได้ ดิฉันก็เปรียญธรรม9ประโยค ท่านก็เปรียญธรรม9ประโยคเท่ากัน ท่านเทศได้ ดิฉันก็เทศได้ ถ้ายอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่าท่านพูดผิดเรื่องเชียร์ดิไอคอน โดยนาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงพระเมธีวชิโรดม หรือพระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี เจ้าของนามปากกา ว.วชิรเมธี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคนหนึ่งในสังคมไทย โดยธรรมะประยุกต์ที่ถูกถ่ายทอดโดยการใช้ภาษาและถ้อยคำที่เรียบง่ายเข้ากับยุคสมัย โดยพระเมธีวชิโรดม มีชื่อเดิมว่าวุฒิชัยบุญถึง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม พศ 2516 นุกขอกระซิบว่าท่านเด็กกว่าพี่หนุ่มอีกนะคะ เพราะพี่หนุ่มของเราเกิดพศ 2512 พี่หนุ่มหน้าเด็กมากอะโดยภูมิลำเนาของท่าน ท่านอยู่ที่บ้านครึ่งใต้ ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เป็นคนภาคเหนือโดยกำเนิด บิดามารดาเป็นเกษตรกร และมักพาท่านเข้าวัดตั้งแต่เด็ก จนท่านมีความใฝ่ธรรมะตั้งแต่ยังจำความได้ จนเวลาล่วงเลยผ่านมา ท่านได้สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อมาท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดครึ่งใต้ ขณะมีอายุได้ 14 ปี โดยได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรม จนจบนักธรรมชั้นเอก แล้วย้ายมาพำนักที่วัดพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี จนได้สำเร็จการศึกษาปริญญาธรรม 6 ประโยค ถือว่าท่านเก่งมากๆเมื่อเทียบกับอายุในตอนนั้น หลังจากนั้นเมื่อท่านมีอายุได้ 21 ปี ท่านก็ได้กลับมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดครึ่งใต้ ก่อนย้ายมาพำนักที่วัดเบญจมบพิตร กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีต่อ จนสำเร็จเป็นปริญญาธรรม 9 ประโยคในปีพ.ศ. 2543 ซึ่งในปีเดียวกันนั้น พระเมธีวชิโรดมยังได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งในขณะนั้นเรียกได้ว่าท่านเริ่มเป็นที่จับตามองและถูกให้ความสนใจตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงปัจจุบัน และต่อมาในปีพ.ศ. 2546 พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และได้รับอาราธนาให้เป็นอาจารย์สอนระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยดังกล่าว หลังสำเร็จการศึกษาพระเมธีวชิโรดมได้เผยแพร่พุทธศาสนาเชิงประยุกต์ผ่านการเทศน์บนทอล์กที่ทำให้การเทศนาธรรมเป็นเรื่องสนุกทันสมัยเข้าใจง่ายเข้าถึงคนทุกกลุ่มไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อโดยมีทั้งจัดเวทีเทศนาและเผยแผ่ธรรมะทางรายการโทรทัศน์ท่านยังเขียนบทความในนิตยสารหนังสือพิมพ์หลายเล่มรวมถึงธรรมะประยุกต์ภายใต้นามปากกา ว.วชิรเมธีจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางโดยผลงานสร้างชื่อของท่านคือธรรมานิพนธ์ชุดธรรมะติดปีกซึ่งประกอบด้วยธรรมะติดปีกธรรมะบันดาลธรรมะดับร้อนธรรมะหลับสบายธรรมานิพนธ์ของท่านได้รับผลตอบรับดีมีข้อมูลว่าณปีพ.ศ.
2557 ท่านมีผลงานธรรมนิพนธ์มากกว่า 200 เล่ม บางเรื่องได้นำไปดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์ และหลายเล่มถูกนำไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ชื่อของท่านได้ถูกแพร่หลายกล่าวถึงมากขึ้นไปอีก อีกทั้งท่านว.วชิรเมธียังเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิมุตยาลัย สถาบันการศึกษาทางเลือกเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนาและพัฒนาสันติภาพโลก ซึ่งเน้นการทำงานด้านการศึกษาและมนุษยธรรม นอกจากนี้ยังก่อตั้งศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน เพื่อเป็นธรรมสถานในการบูรณาการผ่านการจัดคอร์สภาวนาทั้งแก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งแม้ในตอนนี้ไร่เชิญตะวันจะถูกเจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบว่าเป็นการบุกรุกป่าหรือไม่ โดยพระว.วชิรเมธียังเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลผู้อุปถัมภ์สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ UNHCR ด้านสันติภาพและเมตตาธรรมด้วย เพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนาและพัฒนาสันติภาพโลก ปัจจุบันท่านสังกัดวัดพระสิงห์ ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย และพำนักจำพรรษาณศูนย์วิปัสสนาสากล ไร่เชิญตะวัน โดยสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดของท่านในตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยยังไม่มีกำหนดการกลับมาที่ไทย โดยหลังจากที่มีการพาดพิงกันไปมาระหว่างท่านว.วชิรเมธีกับหนุ่มกรรชัย สืบเนื่องจากประเด็นดิไอคอนกรุ๊ปและหลังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เชิญทนายเดชาออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ ซึ่งช่วงหนึ่งทนายเดชาบอกว่าอาทิตย์หน้าจะแจ้งความว.วชิรเมธีฐานเทศเชียร์ดิไอคอน ทั้งบอกว่าตอนนี้ว.วชิรเมธีหนีไปต่างประเทศ ขณะเดียวกัน ซึ่งก่อนที่ท่านว.วชิรเมธีจะชี้แจงยาวเหยียดเป็นรอบที่2เพื่อเตือนหนุ่มกรรชัย พร้อมเผยว่าอย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย หรือตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปแล้ว ก่อนลบโพสต์ออกในเวลาต่อมา ด้านแพรรี่ไพวัน หรืออดีตพระมหาไพวัน ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าวตอนหนึ่งว่าคำที่พูดออกมานั้นเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรง ไม่ใช่การพูดกับศิษย์ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆ ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นการพูดฉันศิษย์ถ้าจะพูดฉันศิษย์ทำไมไม่พูดส่วนตัว แต่เอามาโพสต์ในเพจที่มีคนติดตาม6ล้านกว่าคน แพรรี่กล่าวต่อว่า อีกทั้งยังใช้คำพูดที่พระไม่ควรจะพูดหลายคำฆาตกรต่อเนื่อง อย่างนี้หมายความว่ายังไง ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าการฆ่าคนอะไรนั่น ก็พูดมาแล้ว อร่อยจนลืมกับวัด ก็พูดมาแล้ว ซ้ำมาพูดอีกว่าถ้าอยากรวยก็ต้องดิไอคอนแล้วแหละ ดังนั้นท่านวก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกัน ดูคำที่ตัวเองพูดบ้าง ไม่ต้องมาสำบัดสำนวน แพรรี่กล่าวต่อว่าเคสนี้ท่านก็ควรออกมายอมรับให้ตรงไปตรงมา การที่ไปรับนิมนต์ไม่ผิด แต่สิ่งที่ท่านทำแล้วน่ารังเกียจคือ การไปเที่ยวพูดอุดหนุนบริษัทแบบนี้ ที่เป็นการชักชวนให้คนไปลงทุน ท่านไม่มีความรู้เรื่องนี้ ท่านเป็นพระถือบาตรขอข้าวคนอื่นกิน และมาพูดเรื่องธุรกิจ มีความรู้เรื่องธุรกิจหรือ นี่เป็นการตั้งคำถามไม่ใช่การยืนยันข้อเท็จจริง ท่านควรยอมรับความจริงบ้าง ไม่ต้องสำบัดสำนวน ไปโหนกระแสกับดิฉันก็ได้ ดิฉันก็เปรียญธรรม9ประโยค ท่านก็เปรียญธรรม9ประโยคเท่ากัน ท่านเทศได้ ดิฉันก็เทศได้ จะได้เทศโปรดพระว่ามองความจริงบ้าง แค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าท่านพูดผิด ท่านไปเชียร์คน เมื่อวันหนึ่งไม่ได้เป็นแบบนั้น ท่านรู้ไม่ถึงการ ท่านก็ยอมรับไป ที่ท่านไปเชียร์บริษัทว่าอยากรวยก็ต้องดีไอคอน ท่านเป็นเปรียญธรรม9ประโยคที่บอกว่าการพูดแซะเป็นเรื่องปกติ ถ้าทำได้ ดิฉันจะได้รู้ไว้ว่าแต่ก่อนที่ดิฉันเป็นพระดิฉันก็ทำได้ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย เรามาเม้าท์มอยกัน และขอทิ้งท้ายว่าเสียงนี้เป็นเสียงคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงและไม่ใช่ AI นะคะ บ๊ายบาย
มันก็เป็นการเล่นสมบัติสำนวนนั่นแหละคำพูดที่พูดออกมามันก็กระทบกระทั่งหลายคำแล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงก็ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆเลยไม่ว่าไม่พอใจไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์หรอกถ้าจะพูดฉันสิทธิ์แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นสิทธิ์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจอาจารย์วอก็คนตาม6 ล้านกว่านี่เอามาให้คน6 ล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันสิทธิ์ก็ตอบกลับเขาเหมือนกันนั่นแหละก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะ
อื
ก็พูดมาแล้วอร่อยจนลืมกับวัดก็พูดมาแล้วแล้วก็ยังซ้ำมาพูดอีกว่าล่าสุดก็ยังมาพูดอีกว่าถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องดีไอคอนแล้วแหละ
ม โอ้ใช่
ท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูดนั่นน่ะควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง ไม่ต้องมาพูดสมบัติสำนวนหรอกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบกัลยาณมิตรเลย แล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาดิฉันก็พูดไปแล้วดิฉันไม่อยากจะพูดฉันก็อุตส่าห์ปกป้องท่านดิฉันก็บอกว่าการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำและมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
จริง
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง
เรานั่งสมาธิอยู่ยุงมากัดเรา เผลอตบปั๊บยุงตายถ้าเราลองคิดว่ายุงตัวนั้นเอาเป็นหัวหน้าครอบครัว บินออกมาหาเลือดลูกเมียอยู่ที่บ้านรอที่จะกินเลือดที่พ่อออกมาหา พ่อมาถูกตบตายอย่างน่าอนาถคิดอย่างนี้ คุณจะเห็นว่าชีวิตยุงตัวนั้นมันยิ่งใหญ่มาก ลูกเขาล่ะเมียเขาล่ะเกิดลูกยังเรียนหนังสืออยู่อีกยุงหนึ่งตัวจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคุณโยมทันทีเพราะอะไรชีวิตทุกชีวิตมันมีคุณค่าไง
อาจารย์ว.วชิรเมธีใช่ครับก็คุยอาจารย์เดชาอยู่นะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็คุยกันนะก็ทราบว่าอาจารย์เดชาเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแล้วเขาก็ชวนผมไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะต้องนัดหมายกันนะครับว่าอาจารย์จะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าอาจารย์เดชาเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักนะครับผมก็คงจะไปเสริมเขาแหละถ้าเกิดมีการดำเนินคดีจริงเนี่ยแล้วตำรวจเกิดออกหมายจับนะครับทันทีที่พระอาจารย์วอกลับมาถึงประเทศก็อาจจะโดนรวบที่สนามบินได้เท่าที่ผมดูในคลิปนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะหมิ่นเหม่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับว่ามีการชวนและที่สำคัญเนี่ยท่านได้ปัจจัยด้วยไงท่านได้ปัจจัยเนี่ยรอบละประมาณ1 ล้านบาทนะครับมันก็ เป็นอะไรที่มันชักจูงได้อะครับแล้วมันคือมันได้ผลประโยชน์อะนะครับแล้วก็ไปให้คนมาแล้วก็ไปพูดเหมือนกับบริษัทดิไอคอนเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีควรจะต้องมาลงทุนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เอื้อประโยชน์กันนะครับสุ่มเสี่ยงครับองค์กรที่กำกับดูแลเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับก็ควรที่จะต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้ที่พระเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือเกี่ยวข้องกับการเมืองต่างๆนะครับคือต้องบอกงี้ครับว่าพระหลายรูปเนี่ยเป็นพระที่ดีนะครับแต่ว่าพระหลายรูปเนี่ยเขาก็อยากจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือทำธุรกิจนะผมก็แนะนำก็ทำอย่างแพรรี่เขาเลยนะครับก็ สึกออกมานะครับแล้วก็มาทำเลยนะครับเนี่ยเหมือนกับแพรรี่เนี่ยเขาทำเขาก็มีงานอะไรเขาเยอะเยอะแยะนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพระทั้งหลายเลย
และสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป หนูและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ